สิจับเอา
เห็นทั้งปลาเห็นทั้งงู
ตูน ตื่น ร้อนไปแบบอุ้ยเปียเหยียบหัวมาแล้วลุงอ้ามาเอาลุงอ้า
ขึ้นเอาปลาซ้ำขึ้นนะที่
ปลา
มาเขา
ไม่เขาแล้วมันหลอก
ยกแย่งขึ้นยกแย่งขึ้นยกแย่งขึ้น
ตายเลยพ่อแม่นบอก
ไป
นั่น
มันแล่นกลับ
สวัสดีครับพ่อกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อยมื้อนี้จะพาสาวๆสองคนมาสอนปลาครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ คนไหนจะสอนครับแผนกถือคู่
น้ำฝากแน่ค่ะ
บ่ร้อยบ่มือไอโฟน12
บ่มีเงินซื้อ
โอ้ไอโฟน12พี่น้องไอโฟน12กูก็บ่ยานแตกหรอก
พี่น้องดูอื่นดีดีดีเอาดูนี่ครับนี่ครับ น้องครับ
อุ้ย
บ่เป็นหยัง
จ้างมันบอก
นี่ดีครับ
คุณไปคืนผุน
เอฟเอ็มนี่ครับ
ลุงเอาไปคืนใจค่ะ
นี่
เปิดมาแล้วคุณมาขึ้น
ครับนี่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 ครับ
มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง
ไม่เหมือนกันเนื้อให้พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง มันแน่กันนะครับ
เข้าแล้วบ่ ถ้ามันเข้ามันสิโดดกลับขึ้นมันสิแล่นสวนไปทางพุ่นได้ ยกขึ้นไปเลยขึ้นไปพุ่นเลยยกขึ้นโลดถ้ามันเข้าแล้ว
อุ้ยมันหลุดออกเด้นี่ มันหลุดออกเด้ตัวบักใหญ่นึง
มันใต้ตมมันมุดใต้ตม
แต่ตมเนี่ย
มันถอนไหม
เอามาเอามา
เอาลงต่ำๆให้มันลากขี้ดินที่ปลายแงง
ปีนเหรอ ปีนเลย นี่นะมัน
ที่ได้บอลน้องครับ ที่ได้บอลน้องครับ
ครับที่ได้บ่น้อครับที่ได้บ่น้อสิหมานบ่น้อครับพี่น้อง
นี่มามา
เอาลงต่ำๆนั้นลากขี้ดินไปพุ่นเออให้มันหุกขี้ดินไปเลย มาขึ้นพี่รอด
ปืนมาเลยครับ ปืนมาเลย
เอาลงตามๆเบียร์ขึ้นมาขึ้นพี่
เรียนตามเหรอจ้า แล้วเรามันกัน อะไรมันก็
ร้อนหมดละ
นั่นขับไปแล้วนั่นขับไปแล้วนั่น
จ้าพี่การ
ออกออกออก
หรือมันหลอดเหรอ
มันรอดมันหมดตม
นอกนอก
โอ้ยเหนื่อยเหรอไหม
ไม่ได้กินดอกพี่น้อง แต่จะปลากินเดือด
โอ้ งมเอาค่ะ
ไอ้เตอ
มันก็มาได้มันต้องไหม
ไม่ได้กินครับพี่น้อง
ยับออกผู้ผามาพี่ผู้ผามาพี่
ไอ้บ้าอ้ำดอยครับ
เฮ้ยปลาเข็งใหญ่เนี่ย
เอาแม่
นั่นอ้าวปลาเข็งใหญ่แม่เบียร์
มาแกะเอาปลาเค็งเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวแกเอาปลาเค็งไงนะ
นั่นปลาเข็งใหญ่นั่นตัวหนึ่งนั่น
ใช่ค่ะ มีใครบ่
นี่ ใครอยู่ตลาด
เก่งไงเอามาให้แน่ มาเก่งไง
นี่เด้นี่
เอาปลากี่เดือนหาผู้พานะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้ดำๆเนี่ยที่นี่แต่สีว่าสี
เดี๋ยว
ว่า
อะไร
อ๋อ
อะไร
ได้บ่น้องครับ
ขี้ดินหลายหลายอุ้ยจักโตนี่
ขาดอีกแล้วป่ะจ๊ะ
ดังแกรกเหรอ
ไม่
ตำขอนใหม่
นี่ได้อยู่ จะได้กินไข่ปลาอยู่ น้ำจับแม่
แล้วมันจะจับเอง
ฝุ่นไม่จับไกลๆฝุ่น
ไปจับ ไป
โซ่โซ่ ใส่ใส่
ตัวไม่ใหญ่มากพอดี
ไป เอาตัวใหญ่กว่านี้นะ
โอ้โหกินกันมันเลิกมันหนักมันหาหมดผม น่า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 ขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ย
ได้อีกแล้ว
นี่ไงมีไข่เนี่ยตัวเท่ากันเลยนะ
ตัวเท่ากันเลยตัวที่สองนะคะ
อุ้ยไข่จอง
ใครจองโต๊ะซาอีกแล้ว
ไข่จองไข่
ครับ
สีลายหายไปอุ้ย อุ้ยนู่นนู่นนู่น
เอาแง่ไงคนถือที่จะกินมาได้
อะไรอะไร
ไม่ว่าเดี๋ยว แย่ก็เดี๋ยว
อุ้ย เจ้า
แย่กันว่า
อามา
ไปแล้วป่ะ
แน่แน่
เขาบ่ทำเลย
อามา แน่
เอาหยังเดี๋ยวนี้
อาปา
เฮ้ยมันมาท่านเขามันจะหนีเมื่อกี้นี่ ตรงนี้หรอกวะนี่
ไปดูค่ะกัน
นี่มัน
มันมีเป็นแล้ว
อุ้ยนี่ยิ่งบาล
มันหลอดพูนไปคุณ
หันมีต่อที่
มันขายไงอ่ะ ขาดแล้ว มันคืออะไร ตัวมันแบบอยู่ใต้ ตม
เฮ้ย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 
เอาบ่เขาอยู่บ่ เอาขึ้นเอาปลาซ้ำขึ้นนะที่
ป้า
บ่เขา
ไม่เขาแล้วมันหลอด
ยกแย่งขึ้นยกแย่งขึ้นยกแย่งขึ้น
ตายเลยพ่อแม่นบอก
กันไปกันไป
โอ้
งาน
มันแล่นกลับมา
นั่น
โอ้ยลงปลาลงน้ำอีกแล้ว
ได้อีกแล้วไปเอา
เอาแง่มาเลย
ให้อีกแล้วตัวที่สามนะคะ ตัวเท่าเดิมนะคะ ตัวได้ตัวที่สอง
จองไข่
จองไข่อีกแล้ว
ที่จองตับ
จองพุ่ง จองพุ่งได้พี่น้อง
นัดจองหัวสิ
บังหัวติ บักออกปานะ
มือกล้องจองหัว
กุ๊กกุ๊ก
เอาอีกเอาตัวใหญ่ๆแบบนี้คุณไปขึ้นก้อไส้คุณบอก
ขึ้นมาหันละ
หันใส่ เดี๋ยวไปไล่ให้อีก อุ้ยหมากโคนจากภูเขาฟูจิเด้
กุ๊กกุ๊ก ตาม ไก่กุ๊กก่อนนี่
เอาหันลงขีดตมรถคือทางลงไป หันลากขีดตมไปนั่งปานบนขีดตม
เอากุ๊กก่อนนี่ กุ๊ก
บ่แม่นบ่ปลานะ
เอากุ๊กก่อนนี่
อุ้ยไป ตัวใหญ่เลย
ไปทางไหน
จ้าไปเห็น
ไก่กุ๊ก ไก่กุ๊ก
ยำมาเบียร์ยำมา ยำมา
ไก่กุ๊กมา
ไหนล่ะ
ไก่กุ๊ก ไก่กุ๊ก มาไก่กุ๊กไก่ละครับพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยปลาหมอเหรอไปนี่
อาม่าอาม่า
นะเอ้ย เนี่ยนั่น
เยอะค่ะพี่
อาม่าให้แน่ไก่กู
จับแบบอันนั้นดิ
ไก่กู
จับไงเนี่ย
บ่ได้กินเนาะพี่น้อง
นี่ล่ะ
ไก่กู
ใช่ล่ะ
นี่ ไก่กู
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ไก่กู ไก่กูมาไก่กู ไก่กูมา
โอ้ เชียนตัวนี้เว้ย
จุ่ม
ขึ้นใส่บานี่อีกจักบาท
ขึ้นทางคุณ
ตรงไหนกัน
ทางเก่า
บักเอาอ่ะ
ปลาหมดตมแล้ว
เดี๋ยวที่จะไปต่อ อะไรแบบนี้
บักเอาน่ะ
อย่าฝ่าเจ้างานไปก่อนด้วย
เอามาให้แน่
เอาหยังลูก
อัปปาน่ะ อัปปาให้แน่น่ะ
สมมันลดลง
โอ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ย
อุ้ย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 
ย่างไปย่างไป
ไล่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 เบี้ย ไล่ไล่ข้างคุณ
เหยียบนี่นะ
บักเอาปลาก็ไงเนี่ย
เอาขึ้นสูงไรไปทาง นี่ติดตมแล้ว
เอาปลาก็ไงเนี่ย
นี่ติดตมแล้วดินะ
ปลาก็ไง
โอ้ยแสบตา
ได้เฉย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาขึ้นมาอีก ตัวใหญ่กว่าเมื่อ
ตัว
นี่
กี้
ใหญ่
ได้ครับ
ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้
ไงเนี่ยครับ บักเอาน่ะ
เอ้า อุ้ย จองไข่
ตัวที่สี่นะคะ
จองไข่
ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะคะ
จองไข่ จองพุงเหมือนเดิม
นี่นะคะทุกคนหนักแล้วนะ
จองพุง
เอากองบุญ
เอาอีกไหม
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันปีนขึ้นมากับกอบัว
ตาบอก
เออเห็นหอดโต
เห็นมากเห็นมาก
อุ้ยตัวน้อยตัวน้อยอุ้ยอุ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ อุ้ยใหญ่แห้ง อุ้ยใหญ่แห้งอ่ะ
รับได้รับได้
ใหญ่แห้งยัง
โอ้ยตาย
ว้าวใหญ่แห้งอ่ะ อุ้ยอุ้ยอยู่แถวนี้ ทุกคนอย่าว้าว อยู่ไสล่ะ
ถึงย่างแง่มาพี่วัน
อุ้ยอุ้ยอยู่ไสล่ะ อุ้ย ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อย
อุ้ยไปไสล่ะ
ไล่เขาไล่เขามันอยู่หันนั่นน่ะ
ว้ายงู
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไป ลากไป
หน่อยพ่อใหญ่ยังนี่
นั่นนั่นนั่นนี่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 ปลาคอนี่
ปลาหรืองู
ปลา
หน่อยเห็นว่าแต่ยานนี่ได้ เอาคันนี้มันก็สิบดินหรอเบ้
บอนมุดตม
อุ้ยตัวบักใหญ่นึงแหม ฮะแมว
แอว
แมว
โอ้ย ตัวบักใหญ่นึงอ่ะ
เอาบังไง
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
สิจับเอา
เห็นทั้งปลาเห็นทั้งงู
สู้โอ้ย ตื่น
ดี
ร้อนเลยแบบอุ้ยเบียร์เหยียบหัวมาแล้วลุงอ้ามาเอาลุงอ้า จองไข่ จองไข่
เดี๋ยว
เห็นบ่เดียวโยก
โอ้ยลงน้องสายอีกซะเนาะ
ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่หกบ่
ตัวที่หา
ตัวที่ห้า
ห้า
ห้าเนาะ
ฮะ
เอียงก็พอ บ่ เห็นบ่จับปลาด้วยมือเปล่า
เฮ้ยบาบูบาเลย
ฮะ
ปลาผู้ผาเดวะจ้ะ
บาบูบา บาบูบานั่น
เห็นบ่ล่ะบ่ต้องใส่เลยแงงนั่นเนี่ย
ไหนหนังอีก
ตัวที่เบียร์เหยียบตอนแรงใหญ่กว่านั้นเด้
มันมีหลายตัวอยู่เด้
เออมันสนอยู่นี้ก็ยังวะ
ยางยำอีกหรือเปล่า
ย่านงูได้อยู่นี่
บ่มีแล้ว
แม่ล่อ โอ้ยเมื่อย
นี่ตัวไงนึงอยู่นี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 ่
เอาลงตามมึงที่จะ โอ้
ใหญ่อีหลีบ่
โหตามขา
น่ะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยนี่
ทำไมมัน
ยังว่า
เหยียบกอบัวกับร้อนได้อยู่นี่
เฮ้ยมันนี่ต้องไปแล้วเดี๋ยว เฮ้ยมันนี่ต้องไปแล้ว มันนี่ต้องไปแล้ว
เห็นว่าพี่เตี้ยมันจะของต่อนั่น ของต่อละนั่น
โอ้ยอย่าฟ้าอย่าฟ้า
อาบ้าว
ของ อย่าฟ้ามันสิขาด
มันนี่กาด
นี่เดี๋ยวสิป้อนให้
โดดออกซะเนาะ
บ่ปากกามันสิเฮียอย่าฟัง
ยกปลาขึ้น
อุ้ย
ไปอีกคนนึง
ใช่หรอ จ้าเอ๋อู้รุ่นเดียวกันนะเนี่ยว้ายจองไข่นะคะ หนูจองไข่ ป้าวันถือให้หน่อยถืออันนี้ให้หน่อย
ยกโชว์หน่อย
จองไข่
ตัวที่หกแล้ว
ตัวที่หก
จองพุง
ลุงอ่ำก็ได้ไม่ชีเฮีย พอละเนาะ พอละเอาไว้กินเธอไหมน้ำ
กินดู
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามอีสานบ้านโคกน้อยครับสาวๆสองคนนี้น้ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ
จองไข่จองไข่
บ๊ายบาย จองพุง
จอง
ตับ
ไส้
พุงกับใส่บ่ได้อยู่น้ำกัน เห็นทั้งปลาเห็นทั้งงู
ร้อนเนี่ยอุ้ยเบียร์เหยียบหัวมาแล้วลุงอ้ำมาเอาลุงอ้ำ จองไข่ จองไข่
เห็นว่าอะไรเดียว
เห็นว่าเดียวโยก
โอ้ยลงน้องสายอีกซะเนาะ
ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่หกบ่
ตัวที่ห้า
ห้าเนาะ
เอียงก็พอ บ่